สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนจ้ะ มื้อนี้พามาเก็บแหนงหน่อไม้กับคุณแม่ แหนงหน่อไม้อยู่สวนนี่ล่ะจ้ะ สวนนี้ก็สิเป็นแหนงเนาะ จั่งสิแซ่บได้พี่น้อง โอ้ย นี่เด้หน่อยๆ
เห็นมันไง
บ่ ยายพามาเก็บแหนง บรรยากาศช่วงนี้ลมนะคะ ลมเย็น หนาวเล็กน้อยไม่ถึงกับหนาวมาก แต่กลางวันแดดจ้าร้อน นี่
บ่ได้เก็บ ยาวเมิดพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยได้เก็บ
บ่ได้ย่างเลาะ ยาวเมิด เพื่อนฝูงก็บ่ได้มาเก็บตอนนี้ คือว่ามีคนได้ย่าง
ช่วงข้าวช่วงน้ำ
แจ่วแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่
ช่วงหน้าข้าวหน้าน้ำ หน้าเกี่ยวข้าว หมู่เลยบ่ได้มาเบิ่ง ปกติก็สิมาเก็บ
หมู่คนหลายคักเลย หมู่คนมาเก็บ
หมู่คุณยายหลายคัก
ปลากะหก บ่ได้ทำความสะอาด
ไผมีเมนูแซ่บๆ แนะนำมาแหน่ เมนูแหนงหน่อไม้
โอ้ย มันก็มีแต่ทุบแกง
มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
มืด ย่างมืดนี่ ต้นนี้บ่ย่างหลายยายเนาะ โอ้ย เสียดายเด้อ
อันนี้ยาวหมดแล้ว ยาวมาก
เสียดายเด้อ มีของกำลังจะเก็บ นี่ เอาลงไปดู
โอ้ย เออ
ไปพอแล้วละ หลายแล้ว ให้หมู่อื่นมากินแน่ สูงหัวเด้อพี่น้อง
บ่อยากปล่อยให้มันขึ้นสูง มันแน่นกอ มันก็สิเฮ็ดให้หน่อบ่หลายเนาะจ้ะ
โอ้ โอ้ย เก็บคะแนนหน่อไม้มาเด้อ เนี่ย
คุณยายเอิ้นถาม
โอ้ เออ
นี่เด้แม่ เอาบ่ได้ติ
ไหน
นี่แหนงเนี่ย
ไม่เอา ขี้เหร่ มันเป็นแมงแล้ว
เออแม่
พอแล้วละ มันเป็นไม้ล่ะ ไปเบิ่งใหม่อีก รอบหน้า เก็บบ่หมดดอก ยังหลายอยู่แต่ ขี้คร้านเก็บหลายล่ะ ยังเต็มอยู่
หลาย เก็บไปกินบ่หมด เดี๋ยวไปดูซิว่ายายเก็บได้หลายปานใด เห็นแต่ย่างเข้าป่าไผ่ก็เลยมาจอบเบิ่ง เห็นแต่หักโปะโปะโปะอยู่พี่น้อง เพีย อุ้ย กำลังงามเลย นี่ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ยายไปแล้ว ไปแล้ว ยายสิต้มไว้ ต้มไว้ก่อน ไม่รู้ทำเมนูอะไร หมกกะแซ่บได้ หมกแบบแข็งๆ ได้ไหม หมกหน่อไม้ ใส่ข้าวเบือเนาะพี่น้อง
ต้มไว้นำแน่ แกงนำแน่ แจ่วน้ำพริกกะปิ
โอ้ย ได้ยินแต่เสียงเด็กน้อยเนาะจ้ะ พี่กับน้อง โอ้ ใครทำอะไร ใครทำอะไรโซดา บอกแม่มา
ไปหาคนไป